สวัสดีครับวันนี้พาเจ้ามีชัยมาทักทาย กับวันตรุษจีนนะครับ ไข่หนึ่งฟองที่ฟักอยู่ ตอนนี้ ได้ลืมตาดูโลกแล้วครับ ตอนนี้ยังผมไม่ยังรบกวนเขามากนะครับเพราะว่า เพิ่ง ออกจากไข่ได้เมื่อเช้านี่เองครับ ก็เลยอยากจะตั้งชื่อ ให้เลยว่า เจ้าวันเฮงครับเจ้าวันเฮง ต้อนรับตรุษจีน สำหรับ ไข่ชุดนี้เป็นไข่ชุดที่ห้าถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่า ฟักออกมาแค่หนึ่งครับอีกหนึ่งเป็นไข่ไข่ลมนะครับอ่าไม่มีเชื้อ อ่ารอบนี้เลยได้ลูกโทนนะครับ เจ้าวันเฮงต้อนรับ ตรุษจีน ขอบคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ต่อไปผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ